สวัสดีจ้ามื้อนี้น้องมดสิพามาชมสวนแตงสวนถั่วอีกแล้วจ้ามื้อนี้ อันนี้เป็นสวนใหม่แล้วจ้านี่ เป็นสวนใหม่โอ้หน่วยกำลังเกิดพุ่นนะหน่วยกำลังขึ้นมึงดูพุ่นนะโอ้ดกขนาดเลยพุ่นนะเบิ่งหน่วยเขาหน่วยดกอยู่ เออพุ่นนะเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย ตาจิโทเบิ่งพุ่นหน่วยไหมจนฮอดสุดปลายเพิ่นหดน้ำน้ำบ่อนนี่ นี่เพิ่นน่ะหน่วยหน่วยน้อยหน่วยใหญ่มันก็เป็นหน่วย อันนี้สุดแรกมันบ่นี่ อันนี้ปลูก ปลูกอีหยังอีกนี่ ปลูกบักแตงปลูกสลับกัน เออ เออพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่น อันนี้สวน อันนี้สวนแตง สวนแตงอันนี้เครือบ่อันเครือบ่ใหญ่คือจังอันอันสุดทางนี้เนาะหน่วยมันกำลังหดน้ำมันกำลังให้น้ำแตงบ่ว่างเว้นเลยตอนนี้ คือเป็นหน่วยแล้วแถวหนึ่งคือเห็นเท้าเครืออยู่
มันเป็นหน่วยทั้งเป็นโรค
เออ
ปลูกเก่าหลาย
คือพักดินไว้อยู่
มันมันโดนแล้วนะมันเป็นปีแล้วเดะ
อื
ปีกว่าแล้วอืมมันไถยังไง
ม มันกำลังหดน้ำชึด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 อยู่พุ่นอันนี้จะเป็นบักแตงน้อย นี่เบิ่งเสียงน้ำอืม เสียงน้ำเพิ่นใส่อั่นอ่าให้น้ำทางสายยางพุ่นน่ะเบิ่งหน่วยทั้งเป็นโรคว่าซั่นอ้าวมันหนอนบ่นี่โอเคผีเสื้อก็มีพุ่นน่ะเบิ่งหน่วย โอ้โหพอเก็บแล้วนี่ เครือบ่ค่อยงามปานใดเนาะปกตินี่มันสิเป็นเครือใหญ่พุ่นเดะนี่ เครือใหญ่แล้วก็เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่เทิงๆเบิ่งเบิ่งหน่วยนี่พุ่นตั้งตรงดิ้วเลยย่างเบิ่งซั่นเด้น้องพุ่นน่ะโอ้น่ะจ้าวันหนึ่งอันผ่านมาก็ยังเห็นเป็นอันนั้นอยู่ เป็นน้อยๆอยู่เป็นเป็นยอดน้อยๆนี่บ่นี่ซ้ำอันนี้ที่เพิ่นปลูกไว้ตอนนี้ อีกจักหน่อยนะสิมองว่าสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเพิ่นน่ะเบิ่งทางพี่ มันเป็นโรคเนาะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากซุมื้อนี้เพิ่นน่ะเบิ่งเพิ่นใช้ระบบสายยาง ระบบท่อให้ทางท่อเอาว่าเป็นหน่วยหลายตัวนี้ พุ่นน่ะ แถวนี้งามนี่แถวนี้แถวนี้กับแถวนี้ แถวนั้นสิทรงงามอยู่ หน่วยไหม พ่อเก็บไปนี่บักแตง พ่อเก็บแล้วแม่นบ่บ่ บ่ค่อยดกแม่นบ่นี่
ลูกข่อยอยู่ไสจะกดเห็นคุมเทิงบ่
บ่เห็น
อ้าว
บ่เห็น บ่ทันได้เห็นคู่ อยู่หันก็บ่เห็นได้ล่ะอยู่หันก็ได้
ใส่อยู่เทิงประสาทบ้า
<laughs> โอ้พุ่นน่ะ
ย่างไป โอ้มีหลายหลาย
หน่วยไหม
ไม่แน่ก็จักเอามีดตัดมาไว้ใส่เอาไปใส่เอามาไว้ของเขา
ปาดที่เธอเบิ่ง หน่วยแตงเพิ่น หน่วยแตงหน่วยแตงโอ้พุ่นน่ะทางพุ่นโอ้สิได้เก็บอีกหลายเทื่ออยู่เบิ่งขนาดเป็นเครือน้อยๆก็ยังอันนี้เลยนี่ ยังเป็นหน่วยพุ่นน่ะบ่สูงเด้ อ่ะโอ้ เพีย เนี่ย เนี่ยต้นซ้ำเนี่ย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 ซ้ำเนี่ยหนึ่งเนี่ย หน่วยใหญ่เลยเด้นี่ ก็สิเป็นมะง้อมะงองจักหน่อย ดอกก็สิมีขึ้นเรื่อยมาอยู่เพิ่นเบิ่งต้นนี้น้อยๆหนึ่งเพิ่นน่ะเต็มต้นอยู่ดอกไหม สิส่ายไปส่ายมาเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อเอาบรรยากาศเอาภาพมาให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งชมสวนแตงเพิ่น เบิ่งหน่วยอากลากอยู่ ปลูกยากเฮ็ดยากเนาะ หน่วยแต่ละเครือแต่ละนี่แต่ละ ต้น นะตรงลงเต็งเลงอยู่ก็เอิ้น หนึ่งสองสามสี่ห้ามัน เบิ่งอันนี้ น้อยๆกำลังขึ้นนะจ๊ะนี่น้อยๆกำลังขึ้น เอานะ สวนแตงมาให้เบิ่ง ขอบคุณที่รับชมนะคะ